สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิว Boardgame Scarface 1920 บอร์ดเกมมาเฟียที่ดีที่สุดในช่วงเวลานี้เลยนะครับ โดย Scarface 1920 นะครับ เป็น Boardgame ที่เราจะได้รับบทเป็นเหล่ามาเฟีย ในช่วงที่สหรัฐอเมริกาเริ่มแบนเหล้าและอาวุธ ผมคิดว่าน่าจะแบนแค่เหล้านะครับ ส่วนอาวุธก็น่าจะแบนหรืออาจจะไม่แบนก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ คือมันเป็นเกมมาเฟียที่ ธีม ดีมากทุกคน ดีมากนะครับ วันนี้ผมอยากจะพาทุกคนมาลองตะลุยดูนะครับ กับ Boardgame จากค่าย Redzen Game นะครับ ค่ายน้องใหม่นะครับ ค่ายน้องใหม่ที่ทำเกมนี้เป็นเกมแรกและ ผมบอกได้เลยว่าค่ายนี้น่าจับตามองมากนะครับ เป็น Boardgame หนึ่งที่ น่าประทับใจมากจริงๆครับ น่าประทับใจในหลาย ๆ มิติเลยทั้งเรื่องราคานะครับ ที่ผมถือว่าค่อนข้างจะดีนะครับ ในสิ่งที่เราได้มาเลยกันเนาะในราคาประมาณ 3,000 4,000 กว่าบาทนะครับ แลกกับคุณภาพของ miniature ของงานศิลป์ของ art ต่าง ๆ เนี่ยผมรู้สึกว่า เฮ้ยทุกคนเกมนี้มองข้ามไม่ได้เลยนะครับ มองข้ามไม่ได้จริง ๆ นะ ผมรู้สึกว่า โอ้โห มันดีอ่ะทุกคน เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาลองไล่ดูโปรเจกต์เขาอีกรอบหนึ่งเลยกันนะครับ กับสิ่งที่ผมจะบอกทุกคนนั้นคือรายละเอียดของ miniature นะครับ miniature พวกบ้านอะไรพวกเนี้ยซึ่งทุกคนสามารถไปดูคลิป unbox เก่าของผมได้นะ ทุกคนอาจจะเห็นภาพมากขึ้นนะครับ สิ่งที่โดดเด่นมาก ๆ เลยนะครับสำหรับตัวเกมนี้เลยคือการ์ดครับ การ์ดทุกใบมี art ที่ไม่ซ้ำกันเลยครับ มีการ์ดที่ไม่ซ้ำกัน แล้วก็มีdetail รายละเอียดที่ค่อนข้างจะเยอะ แต่ว่ารายละเอียดเหล่านั้นมันค่อนข้างจะยอดเยี่ยมมาก ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปคุยกันในช่วง part gameplay กันอีกทีเนาะ ก็ คุณภาพของของโดยภาพรวมคือดีมาก ๆ เลยครับ เอาตรงๆมันดีอะพวก miniature รายละเอียด detail ของที่เราได้งานศิลป์ แล้วก็มีพวก game tray อันนี้มาให้อีกซึ่ง มันยิ่งบวกเข้าไปให้เกมนี้มันมีความทรงคุณค่าของตัวมันเองสูงมากเลยนะครับ แต่ผมขอพูดด้วยความสัตย์จริงว่าตัวผมเองเนี่ยอาจจะได้เล่นแค่รอบเดียวแล้วไม่ได้สมบูรณ์แบบมากนะ แต่เราได้รับรู้เลยว่าเกมนี้ดีมากๆเลยนะครับ ดีมากๆ แล้วก็พอเข้าใจเขาจริง ๆ แล้วมันไม่ได้ยากอะไร แต่ว่ามันจะมีบางจุดบางประเด็นเท่านั้นแหละ ที่รู้สึกว่าอาจจะไม่ค่อยเหมาะกับตัวผม สักเท่าไหร่ แต่อาจจะเหมาะกับทุกคนได้นะ โดย สิ่งที่ผมอยากจะพูดก่อนเลยกันเนาะก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องวิธีเล่นของเกมนี้นะครับ ผมอยากจะแนะนำจริงๆนะสำหรับทุกคนนะว่า ตัวผมอะถ้าทุกคนได้ดูคลิป Unbox ผมเนี่ย ผมจะซื้อมาแบบ all in เพราะว่าผมไม่มีทางเลือกนัก ตอนนั้นผมไม่ได้กดเองนะครับ กดผ่านร้านแล้วก็อยากจะได้ playmat มาก แต่ว่าสิ่งที่ผมจะบอกทุกคนได้เลยคือ ซื้อแค่ core box ก็พอครับ พูดตรงๆนะ แค่ core box จบเลย แต่อาจจะเพิ่มบางอย่างเพิ่มบางอย่าง core box เนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคามากแล้วนะครับ ตัว punch board ตัวของที่ได้อะไรเนี่ย ดีมากๆเลยนะครับ core box คุณจบที่ประมาณ 3-4 พันพอ คุณไม่ต้องดันไปถึง 8-9 พันอะไรขนาดนั้นนะครับ โดยเดี๋ยวโดยนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปตัวเพจเสริมพวกของเสริมๆแล้วกัน พวกของเสริมๆปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค โอเค ผมขอไม่พูดข้ามพวกของ stretch goal อะไรพวกนี้นะครับ เพราะยังไงมันได้อยู่แล้วนะครับ ของเสริมๆที่ว่าเลยอย่างแรกเลยนะครับ คือตัว Plastic Money Token ผมว่าเนี่ยสำหรับใครที่ชอบเอาพวก เงินพวกโทเค็นพวกอะไรแบบนี้ของเกมไป mod ใส่เกมอื่นๆ plastic token ของเกมนี้ดีมากๆเลยทุกคน คุณภาพดีมาก แต่ขอพูดก่อนว่า ตัวโทเค็นเงินของเขาที่เป็น punch board เนี่ยคุณภาพสูงมากอยู่แล้วนะครับ ผมเล่นได้โดยที่ไม่รู้สึกเคอะเขินเลย ผมพูดเลยนะ ว่าถ้าสมมติว่าคุณไม่ใช่พวกสาย mod แบบว่า เอ้ย เอาเงินนี้ไปใส่เกมนู้นไปใช้แทนอะไรพวกเนี้ย ไอ้นี่ก็ไม่จำเป็นสักเท่าไหร่ นะ plastic money token เนี่ยไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ เพราะว่าผมรู้สึกว่ากล่องหลักให้มาดีมากๆอยู่แล้ว ใช้แค่นี้ได้จนโลกกาลวประสานเลยก็ได้นะครับ เพราะมันดีเนาะแต่บางคนอาจจะไม่ชอบ เพราะว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นพวก punch board กระดาษอะไรแบบนี้ใช้ไปมันอาจจะเยินได้นะฮะแต่ผมคิดว่า ผมคิดว่าคนเราเล่นไม่เกิน 10 กระดานหรอกมั้งผมเดาอย่างนี้นะ ก็เลยแบบว่าอาจจะไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะครับ Playmat ต่อมา Playmat แล้วกัน Playmat เนี่ยผมถ้าใครติดตามผมมาตลอดเนี่ยจะรู้ว่าผมเป็นพวกที่คลั่งไคล้ Playmat มากนะครับ ก็ต้องขอพูดเลยว่า Playmat เกมเนี้ย ไม่น่าประทับใจเท่าไหร่สำหรับตัวผม มันสวยมันรายละเอียดดีนะครับ แต่ไม่น่าประทับใจในที่นี้หมายถึงว่ามันกินขอบครับทุกคน แค่ประเด็นแค่นี้เลยนะ ผมพูดเลยนะ มันกินขอบครับ ขอบด้านซ้ายของตัว Playmat นะครับ กินกระดานไปนิดนึง แต่มันเป็นนิดนึงที่ทำให้ผมรู้สึกหงุดหงิด ผมรู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ที่มันกินไปนิดนึงมัน เพราะว่า detail ของกระดานครับ detail ของกระดานของตัวเกมอ่ะ มันจะมีพวกข้อมูลอยู่ detail ซึ่งรายละเอียดเล็กๆแค่นี้ทำให้ผมรู้สึกหงุดหงิดแล้ว ผมพูดตรงๆนะ พอมันเป็นด้ายปัก ด้ายปักแล้วก็เป็นลายสกรีนมาทับอย่างเงี้ย มันทำให้รู้สึกว่าเราไม่โอเค อันนี้อาจจะเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่สามารถมองข้ามไปได้นะครับ แต่ว่าก็ต้องบอกเลยว่า detail ของการ print screen ของตัว playmat ของเขาดีมากนะครับ รายละเอียดคมชัด นะครับ มีสีที่อาจจะฉีกเฉดไปจากกระดานหลักนิดหน่อย แต่ผมมองว่า เล่นแค่กระดานหลักก็ได้ playmat อาจจะไม่ได้สำคัญขนาดนั้นนะครับ ตัว Extra Set Miniature เนี่ยก็ ไม่น่าจะจำเป็นเนาะทุกคน อันนี้อาจจะสาย mod เอาไปเล่นอย่างอื่นนะครับ แต่ว่ากล่องหลักก็ให้มาเยอะพอสมควรอยู่แล้ว ฉะนั้นก็เลยไม่ได้จำเป็นอะไรขนาดนั้นนะครับ Paper Boy นะครับ ก็เป็นตัว round marker เป็นตัวนับรอบ นับรอบแหละ เออ ตัวนับรอบแหละ แล้วก็แถม promo มา 3 ใบ ผมว่ามีก็ดีนะ มันก็สวยดีครับ แต่ก็ไม่ได้จำเป็นอะไรขนาดนั้น แต่ว่าถ้าใครซื้อในโปรเจกต์ KS เนี่ยเขาก็จะแถมมาให้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกแทนนึงนะ แล้วก็ Wooden Crate ก็เป็นเหมือนกับกล่องใส่พวกโทเค็นนะครับ ที่เขาจะมีแถมฝาพลาสติกมาให้ด้วยนะครับ เอาตรงๆทุกคนไม่ได้ใช้ ผมกล้าพูดได้เลย ไม่ได้ใช้ คือ insert ที่เขามาให้อะครับ ออกแบบมาโดย Game Trace คือมันเป็นทรงกระดูกหมา มันทำดีอยู่แล้วครับ คุณหยิบไอ้นั้นมาวางกะเปิดฝาออกคุณเล่นได้เลย คุณคงไม่อยากจะมาย้ายใส่ไอ้กล่องพวกนี้ ซึ่งมันจะใส่กล่องหลักไม่ได้ คิดภาพออกนะครับ กล่องหลักอ่ะมันหยิบมาแล้วมันวางมันเล่นได้เลยแต่ไอเนี้ยมันใส่ในกล่องหลักไม่ได้ด้วยซ้ำอ่ะ พอมันใส่ในกล่องหลักไม่ได้ คือแปลว่าคุณต้องมานั่งเทมันใส่ในพวกนี้แล้วก็เล่นอีกทีหนึ่งซึ่งมันน่ารำคาญ ผมบอกได้เลยว่าอันนี้โคตรจะไม่จำเป็น บอกเลยนะไม่จำเป็นมากๆเลยนะครับ พลาสติก Business Marker อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างที่ผมรู้สึกว่าผมชอบอ่ะผมชอบนะ ผมไม่ได้เกลียดทุกอันนะครับ ผมชอบอันนี้นะ ไอ้เจ้าเนี่ยทำให้ feel ของการวางในกระดานเนี่ยดี รู้สึกดีเลย ฉะนั้นมีก็ได้ไม่มีก็ได้สำหรับผมมองนะครับ มีก็ดี เพราะว่าผมชอบนะ ซองใส่การ์ดนี่ผมไม่ได้ซื้อนะครับ ไม่ได้ตัว top สุด ก็เลยไม่ได้จับ เอ๊ะ หรือว่าจับวะ อันนี้จำไม่ได้ อ๋อจะเออใช่ซองใส่การ์ดได้จับอยู่ ขอโทษครับจับอยู่ ได้จับอยู่ ก็มาตรฐานซองฝรั่งนะครับ ดีเหนียวเนาะคิดถึงซองสยาม แต่ว่าจะด้านกว่าเนาะถือว่าโอเคครับ art book กับโปสเตอร์นี่ผมไม่มีนะครับ ผมรู้สึกว่าก็ไม่ได้จำเป็นแต่ว่าถ้า art book เนี่ย ผมรู้สึกว่าคุ้มค่านะทุกคน เพราะว่างานศิลป์ของเขาเนี่ย เด็ดขาดเด็ดดวงจริงๆนะครับ เออโอเค ประมาณนี้ประมาณนี้สำหรับคำแนะนำแบบใครที่สนใจเกมนี้นะครับ โดยตัวเกมนะครับ ผมขออนุญาตปัดไปที่ Tabletop Simulator เลยแล้วกันนะครับ โดยตัวเกมนะครับ เป็นเกมที่เราจะมี action อยู่หลักๆนะ เป็นเกมเล่นการ์ดทุกคน เป็นการ์ด เป็นการเล่นการ์ดคล้ายๆกับ Dune Imperium เป็น ผมไม่ควรเปรียบเทียบแบบนี้ใช่ไหมเป็นเล่นการ์ดนะครับ เป็นการเล่นการ์ด เป็น deck building อ่ะ เป็นการอัปเกรด deck ตัวเองนะครับ มีการ์ดทำนู่นทำนี่เยอะแยะมากมาย ประมาณนี้แล้วกันนะครับ อันนี้ผมปรับ setup นะครับ ทุกคนสามารถได้มาลองเกมนี้ได้ใน Tabletop Simulator นะครับ เนี่ยทุกคนเดี๋ยวผมขอพูดถึง playmat หน่อยนะ playmat เนี่ยเขาจะกินขอบตรงนี้ทุกคน เนี่ยขอบตรงนี้เขาจะกินไปลึกมากเลยนะ มันน่าหงุดหงิดสำหรับผมผมรู้สึกหงุดหงิด ผมไม่ชอบนะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่า playmat อันเนี้ยมันน่ารำคาญ ไม่ถูกใจเลย เล็กๆน้อยๆก็เป็นประเด็นนะ ผมบอกเลย การสอนเกมนี้นะครับผมบอกเลยเนี่ยทุกอย่างจะอยู่ใน2แผ่นนี้ทุกคน2แผ่นนี้นะครับ2แผ่นนี้ รอบแรกวางแผนของคุณ คุณจะมีการ์ดครับ คุณจะมีการ์ดประมาณเนี้ยเล่นอยู่2ใบ เออ เล่นใช่ไหมวะใช่การ์ดพวกเนี้ย คุณจะต้องมาเล่นอยู่2ใบ ซึ่งเราจะดูส่วนใหญ่จะมุมซ้ายตรงนี้ครับ ก็คือโจมตีกับพันธมิตร ผมจะชอบเรียกแบบนี้นะ โจมตีกับพันธมิตรนะครับ โจมตีกับพันธมิตร แล้วก็การ์ดพวกนี้ก็จะมีเอฟเฟกต์พิเศษอยู่ข้างล่างนะครับ ซึ่งก็ ขอไม่ลงรายละเอียดเยอะเลยกันเนาะให้ทุกคนเห็นภาพรวมมากกว่านะครับ เล่นการ์ด1ถึง2ใบ ถ้าอยากเล่นมากกว่านั้น คุณก็ต้องมาเพิ่ม ค่า ตำรวจฆ่าตำรวจซึ่งมันจะมีผลเสียของเรานะครับฆ่าตำรวจก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยขึ้นยิ่งขึ้นแดงยิ่งแย่เอามองแค่นี้ก็พอเนาะ ยิ่งขึ้นแดงเนี่ยเล่นวางการ์ดเสร็จปุ๊บก็มา action ต่อไปนะครับ action ต่อไปก็คือมี skill อยากจะเล่นการ์ดบนการ์ด skill บนการ์ดไหมการ์ดของเรามันจะมีพวก effect skill พวกนี้นะครับแล้วก็จะมีพวก job job เนี่ยเป็นอะไรที่มีเสน่ห์ของเกมนี้มากๆเลยนะครับการ์ดกว่า36ใบไม่ซ้ำเลยสักใบนะครับเนี่ยทุกคน Rigged Poker Game นะครับ if level อะไรเงี้ยคุณต้องมีคนที่มีสัญลักษณ์นี้นะครับแล้วก็มี Night Club Night Club อะไรแบบนี้นะครับ ทุกคนลองดูเขามีเสน่ห์ตรงนี้มากผมรู้สึกเนี่ยเลยคือเสน่ห์ของเกมนี้นะครับ Truck Assault นะครับบุกโจมตีรถ truck เพิ่ม1 Dealer Supply Value Vehicle at least level 2คุณต้องมีรถ level 2คุณต้องมีคนคนนี้คุณต้องมีอันนี้3หมัดอะไรแบบนี้นะคุณ ก็ ผมอยากให้ทุกคนได้เห็นการ์ด job ของเขามาซึ่งผมก็ ไล่ให้คนดูแล้วว่ามันมีเสน่ห์มากจริงๆนะครับตรงนี้ผมชอบมากๆเลยนะฮะแล้วก็นี่คือไฮไลท์สำคัญของเกมนี้เลยครับคือ one order using หมัดและพันธมิตรในแผนของคุณ ไอเนี่ยจะปัดมาตรงนี้ทุกคนทางขวามือนี่ครับนี่คือ action ทั้งหมด action ทั้งหมดเลยนะ ของเกมนี้เลยทุกคนแบบโอ้โหเยอะนะครับเยอะเนี่ยจ้างคน1คนนะครับ recruit 1คนได้เอาการ์ด job 1ใบเห็นไหมจะขึ้นอยู่กับสัญลักษณ์ตรงนี้ สัญลักษณ์ตรงนี้เห็นไหมนี่เป็นพันธมิตรเป็นพันธมิตรเป็นพันธมิตรเป็นต่อยเป็นต่อยเป็นต่อยอย่างเงี้ยครับ ซึ่งมันจะอยู่กับตรงนี้เลยเนี่ยจ้างคนเอาการ์ด job ทำได้แค่อย่างเดียวนะที่ผมพูดในหลังจากนี้มันจะเอาทำได้แค่อย่างเดียวนะเอา dealer 1อันขายของให้กับเพื่อนบ้านขายของก็ขายพวกเหล้าขายพวกปืนเกมนี้จะขายเหล้าขายปืนครับเป้าหมายของเกมคือเราจะพยายาม ทำเงินให้ได้มากที่สุด ทำเงินได้มากที่สุดของเกมนี้ก็คือพยายามขายเหล้าขายปืนนี่แหละครับก็ยึดจุดมาขายเหล้าขายปืนอะไรแบบนี้เนาะ แล้วก็อันนี้ เวลาเราจะทำ action 5นี้เราก็ต้องเอาคนของเรานี่คนของเราตรงนี้ครับอันนี้เราจะเล่นได้4ตัวทุกคนนี่ตรงนี้เล่นได้4ตัวเวลาเรา recruit คนเราก็จะย้ายคนอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้คร่าวๆนะครับเนี่ยเวลาเราทำตรงนี้ Underworld อ่ะเราอยากใช้นี่เราก็มี4 action สมมุติว่ามี4 action แล้วก่อนเนาะก็เอามาวางคนไว้ตรงนี้แล้วก็ทำสักอย่างนึงอะไรแบบเนี้ย หรือว่าเอามาตรงนี้ the authority นะครับ ก็แบบว่าเอา remove control marker อะไรพวกเนี้ย reduce ลดค่าความต้องการของตำรวจนะครับเพิ่ม marker ธุรกิจนะครับ เอาคนของคุณออกมาจากคุกนะครับ ขาย authority อะไรแบบเนี้ยแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับฟังก์ชันแยกที่ไม่ต้องเอาคนไปวางแต่อันนี้จะเป็นฟังก์ชันแบบว่า เอาคนไปเล่นในกระดานของเรานะครับแบบว่าเดินคนไปบนพื้นที่เขตพื้นที่ส่งคนไปในเขตพื้นที่ไม่ผิดแบบคนเนี้ยเอาตรงเนี้ยลงไปในพื้นที่อะไรแบบเนี้ยแล้วก็ เอ้ยไม่ใช่แล้วก็เดินเคลื่อนย้ายคนของเรารถหรือว่ารถอะไรแบบเนี้ย ซึ่งมันจะมีปัจจัยกับด้านขวานี้นะทุกคน ยึดร้านยึดเขตพื้นที่เนี่ย neighborhood ไอ้พวกเนี้ยครับยึดพวกนี้นี่เห็นไหม ยึดพวกนี้ยึดพวกนี้มาอะไรแบบนี้ก็จะมีกฎอันนี้ยิบย่อยซึ่งผมขอไม่ลงรายละเอียดเยอะแล้วกันเนาะเพราะว่ามันเยอะกฎมันเยอะครับกฎมันเยอะจริงๆนะ Get supply from deal get supply from deal ก็เนี่ยครับอันนี้คือ dealer ของเราเนี่ย เราเห็นไหมมันจะใช้สัญลักษณ์เราก็ได้ของแบบนี้ทุกคนไหมสัญลักษณ์มีรูปโจมตีเราก็จะได้เหล้าอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ upgrade your gang upgrade your gang เนี่ย upgrade your gang ก็คือตรงนี้ครับ upgrade your gang ก็จะมีต้องจ่ายตรงนี้แล้วเพื่อเอาอะไรนี้เราก็จะเอา cube ตรงนี้มานะครับซึ่งมันจะขึ้นอยู่กับการ์ดบอสของเราการ์ดบอสของเราเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับตรงนี้ตรงนี้ของเราก็คือเดินเดินเดินขึ้นไปอะไรแบบนี้นะครับ ประมาณนี้พอเล่นเสร็จปุ๊บเราก็จะมาจั่วการ์ดใหม่นะครับทิ้งการ์ดเก่าของเราจั่วการ์ดใหม่แล้วก็เล่นรอบถัดไป นี่คือทั้งหมดของเกมนี้ประมาณนี้ทุกคนซึ่งมันจะมีกฎยิบย่อยในการยึดพื้นที่ตรงนี้เล่นเสร็จต้องมาเลื่อนตรงนี้ แต่ละรอบก็จะมีปัจจัยอีตรงนี้อะไรแบบนี้อีกนะครับนี่ถ้าสมมุติว่ามันมีอะไร trigger ตรงนี้เราก็จะมาเปิดการ์ดตรงนี้เนี่ยก็จะเกิดผลอะไรแบบนี้ครับเห็นไหมถ้าสมมติว่าอยู่แดงๆมันจะเกิดผลที่เลวร้ายขึ้นนะฮะ การยึดพื้นที่ก็จะดูโล่ตรงนี้ถ้ามีรถตำรวจต้องจ่ายส่วยให้ตำรวจลงคนมายึดพื้นที่พัฒนาวางบ้านลงอะไรแบบนี้คือมันเยอะมากทุกคนมันเยอะมากหรือว่า แบบเนี้ยจ้างคนเงี้ยจ้างคนแบบเนี้ยจ้างคนเข้าไปใส่ใน deck ของเราเราก็จะเก่งขึ้นทำอะไรได้มากขึ้นอย่างเงี้ยครับแล้วก็จะมี skill พิเศษของตัวเขาซึ่งแต่ละตัวเขาก็จะมีสัญลักษณ์อยู่มุมขวาบนที่อาจจะส่งผลกับ job card ของเรากับผลลัพธ์ต่างๆอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่ง มันเยอะ ผมพูดตรงนี้ว่าการเรียนรู้กฎของเกมเนี่ยมันเยอะพอสมควรเลยนะครับแต่ส่วนใหญ่มันจะอยู่ถ้าสมมติว่าเราเข้าใจในประเด็นนี้ ประเด็นไอ้ตรงหลักนี้ได้ก็โอเคแล้วแล้วก็ให้หัว คนที่พาเล่นแบบพวกเราอะจำก็พอ นะครับเราก็ต้องลองเล่นกันสักรอบสองรอบหน่อยว่าต้องใช้การเรียนรู้นิดนึงนะครับซึ่งผมได้ลองเล่นกับเพื่อนแล้วเนี่ยผมบอกได้เลยนะว่าเกมนี้เป็นเกมที่ดีมากๆเลยนะครับออกแบบมาได้แบบ make sense อะ make sense มากๆเลยนะผมเลยค่อนข้างจะแบบว่าชอบนะครับแล้วเพื่อนผมขนาดว่าเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยโอเคกับการอ่านสักเท่าไหร่เขายังชอบเกมนี้เลยทุกคน แต่ว่ามันติดเรื่องภาษานิดนึงเพราะว่ามันอ่านเยอะครับพอมันอ่านเยอะแล้วมันแบบว่า มาอ่านให้กันมันก็เหนื่อยเพราะว่า แต่ว่าเราเล่นรอบแรกเรารู้อะทุกคนก็จะไม่เราเล่นแล้วเรารู้เลยว่าเฮ้ยเกมนี้แม่งดีว่ะออกแบบมาดีอะดีชอบเลยอะชอบแต่ว่าอย่างว่าแหละมันมีความเยอะนิดนึง คือตอนผมเล่นอ่ะมันแบบช่วงแรกๆนะผมเล่นแล้วผมก็ลืมพวกฟังก์ชันที่แบบว่า อ๋อถ้าจะทำอันนี้นะเราต้องส่งคนไปตรงนี้เว้ย คือเราลืมอ่ะทุกคนแบบเอาก็ทำเลยอ่ะเล่นการก็ทำเลยแต่จริงเราต้องยึดกับตรงนี้ด้วยว่าเราทำได้เท่าไหร่เราทำได้ขนาดไหน เราอยู่ได้ขนาดไหนอะครับ แล้วพอเล่นจบรอบปุ๊บมันก็จะมีแบบว่า เอาเหรียญน่ะคุณถ้าคุณมีแหวนน่ะคุณก็จะได้เงินด้วยนะครับขายของของคุณได้เงินตาม business marker ของคุณเอาคนกลับมา อะไรแบบนี้เห็นไหมทุกคนมันจะเยอะมากเนี่ยเอาคนอะไรจากช่อง recruit สับกอง deck ใหม่เลื่อน Advanced Time Marker แล้วก็ผู้เล่นคนต่อไปทำถ้าสมมุติว่ามันมาถึงรอบตัวเปลี่ยนรอบใหญ่ก็ต้องเกิดผลตัวเปลี่ยนรอบใหญ่อะไรแบบเนี้ย มันเยอะมันเยอะมัน weight 4กว่าเลยนะ แต่ว่ามันดีอ่ะ มันเป็นปัจจัยที่ค่อนข้างจะโอเคครับ คือโดยภาพรวมแล้วถือว่าดี มากๆเลยนะ แล้วก็เวลาถ้าสมมติว่าเราเล่นคล่องๆกันแล้วผมพูดได้เลยว่าเกมนี้มันจะไม่ได้นานอะไรเลยนะครับทุกคนมันจะแป๊บเดียวนะครับแล้วก็เป็นการบริหารที่แบบว่าไม่ได้ใช้ดวงเลยทุกอย่างมันคือมันมีการปฏิสัมพันธ์กันแบบ ทุกๆ action เลยอะเฮ้ยทำมันนี่เกิดผลอันนี้อะไรแบบนี้การจะมายึดพื้นที่เราต้องแบบมองถึงว่าเราจะทำยังไงให้เราสามารถเติบโตขึ้นได้อะไรแบบนี้ซึ่งเฮ้ยมันเจ๋งมันเจ๋งจริงๆมันเจ๋งมากๆเลยนะครับฉะนั้นผมขอบอกได้เลยว่าเกมนี้เป็นเกมที่ดีทุกคน เกมนี้เป็นเกมที่ดีมากๆเลยครับผมอยากให้ทุกคนได้มาลองจริงๆนะ ซึ่งสิ่งหนึ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเกมนี้นะครับผมกำลังจะบอกทุกคนหลังจากนี้นะก็คือ เกมนี้กำลังจะมีภาคเสริมครับคือ Bloody Business ผมพูดตามตรงผมพูดด้วยความสัตย์จริงว่าผมมาขายเกมนี้ไปแล้ว ผมขายเกมนี้ไปแล้วนะเพราะว่า ด้วยปัจจัยหลายอย่างครับคือความยากของมันความยุ่งยากของมันของตัวเกมเนี่ยเขา หนักไปสำหรับวงผมด้วยการที่ต้องอ่านเลยกันแต่ว่าด้วยระบบเกมอ่ะเรารู้สึกเข้าใจแล้วเพื่อนเราก็ happy ด้วยซึ่งมันมหัศจรรย์มากที่นานๆทีจะเกิดอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าเรารู้สึกว่าการหยิบมาเล่นกับเกม4คนที่ต้องใช้ บทบาทที่ค่อนข้างจะหนักขนาดเนี้ยมันเล่นไม่ได้จริงแต่ว่าสำหรับใครที่ไม่ได้ติดอะไรส่วนแบบนี้นะครับ ผมขอบอกเลยว่า ผมแนะนำให้คุณลองมานะครับแต่ว่าอย่าซื้ออะไรที่มันไม่สำคัญอะไรนะครับซึ่งในไม่นานเนี้ยเขาจะมาเปิดโปรเจกต์ใหม่ทุกคนซึ่งเขาจะเพิ่มมาในหลายๆอย่างคือ1กองหลักเขาจะส่งเร็วขึ้นนะครับเกมนี้จะไม่มีส่ง retail นะครับภาคเสริมใหม่ที่จะเพิ่มมา2บ้านใหม่ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเพิ่ม2บ้านใหม่เนี่ยเขาจะสามารถทำให้เล่นได้6คนหรือเปล่าเพราะถ้าเล่นได้6คนเนี่ยมันเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ผมรู้สึกสนใจเกมนี้มากขึ้นนะครับแต่ว่าเอาตรงๆก็อาจจะไม่หรอกเพราะว่า ผ่านแล้วก็ผ่านเลยทุกคนนี่เขาจะเพิ่มมาบ้านใหม่2บ้านนะครับสีเหลืองกับสีแดงแล้วกันเนาะผมขอข้ามให้มันเป็นเร็วๆแล้วกันนะครับ ซึ่ง ระบบใหม่ที่เขาจะเพิ่มเข้ามาเนี่ยมันก็ยิ่งจะทำให้เกมมันมีความเยอะมากขึ้นเหมือนกันซึ่งมันจะมีทั้งระบบโรงพยาบาลระบบ อะไรพวกนี้เนี่ยผมจำไม่ได้นะผมอ่านมันผ่านนะครับซึ่งเดี๋ยวตอนโปรเจกต์เปิดอีกทีนึงเดี๋ยวเรามาคุยกันดีกว่าผมว่าน่าจะ แบบนั้นแหละ ซึ่งอีกไม่นานมานี้นะครับ ก็จะเปิดแล้วนะครับ ประมาณนั้นกับเอาผมกดผิดประมาณนั้นนะครับ กับตัว Scarface 1920 นะครับ ซึ่งผมขอแนะนำเลยว่ามันเป็นเกมที่ดีนะครับ แล้วผมอยากจะให้ทุกคนนะลองมาเล่นดูนะครับ เป็นเกมแนวยึดพื้นที่บริหารการ์ดนะครับ สะสมกองอะไรแบบนี้ ซึ่งอยากให้ทุกคนมีถ้ามีโอกาสนะครับ ลองเล่นดูแล้วถ้าสมมติว่า กลัวเสียเงินเยอะนะครับ ก็แนะนำว่าลองมาเล่นใน Tabletop Simulator ดูก่อนได้นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับวันนี้แล้วกัน ขอบคุณที่ติดตามรับชมวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ